ปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยี พวกเราจึงต้องมีการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมกับโลกในศตวรรษที่ 21 แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมรากเหง้าความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติ และท้องถิ่นของตัวเอง ตลอดจนหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรังสรรค์อนาคตที่ดีไว้ให้ลูกหลาน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ตั้งอยู่เลขที่ 84 หมู่ 4 ตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 บริหารงานโดยผู้อำนวยการสาธิต พับพิมพ์ใส โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจวัฒนธรรมอันเป็นรากเหง้าที่ดีงาม มีความรักชาติ รักแผ่นดิน รู้หน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี มีสำนึกที่ดีต่อความเป็นชาติไทย รักและภาคภูมิใจในชาติและท้องถิ่นของตนเอง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมีแนวทางการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ และเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้ แนวทางการดำเนินงาน 1. ศึกษาวิเคราะห์นโยบาย โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 2. แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และกำหนดโครงการลงในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน 3. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หลักสูตรประวัติศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด บูรณาการกับกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และบูรณาการในกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรมในระดับปฐมวัย 4. ส่งเสริมให้ครูปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม คลิปวิดีโอ สารคดี เพื่อให้นักเรียนเกิดความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอด แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น 5. ส่งเสริมให้ครูเข้าสู่การพัฒนาสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ตลอดจนสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ PLC รวมถึงสร้างนิเวศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ 6. ส่งเสริมให้ครู นักเรียน ส่งนวัตกรรมผลงานเข้าประกวด และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น PLC AAR จัดค่ายวิชาการ ค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ 7. นิเทศติดตามการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทราบ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึกในการฟื้นฟู อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัล 2. เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. เพื่อให้โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มีเทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ มีการเผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป้าหมาย 1. ครูผู้สอนสังคมศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ผ่านกิจกรรมหลัก 3 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ดำเนินงานจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยี และวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning กิจกรรมที่ 2 จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน และคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice กิจกรรมที่ 3 นิเทศกำกับติดตาม แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ 1. ครูผู้สอนสังคมศึกษา ได้ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม สื่อวิดีทัศน์ ชุดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เสมือนจริง ชุดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และสามารถต่อยอดแสวงหาองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ 2. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน 4. โรงเรียนมีห้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ 5. โรงเรียน นักเรียน และครูผู้สอนได้รับรางวัลในการเข้าร่วมประกวด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนิเทศติดตามให้คำแนะนำช่วยเหลือในด้านต่างๆ ครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น เช่น การใช้สื่อจากคลังสื่อประวัติศาสตร์ของสพฐ สื่อจากวิดีทัศน์ การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม ชุดการเรียนรู้ และเน้นใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น วัดผล ประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการอันหลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอด และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลงมือปฏิบัติอย่างตั้งใจ นำองค์ความรู้ที่ได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กล้าคิด กล้าแสดงออก มีบทบาทความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา การเผยแพร่ การยอมรับ โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน โดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในรูปแบบของการจัดนิทรรศการ การจัดค่าย และเผยแพร่ผ่านเพจโรงเรียน วารสารประชาสัมพันธ์ จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้รับการยอมรับ และได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ